กระโจมทหารภายในกองทัพเว่ย เฉาเว่ยเทียนสุ
เรียนท่านแม่ทัพสายลับของหวงอี้มาขอรับ
ให้เขาเข้ามา
ขอรับ
คารวะท่านผู้ตรวจการท่านเจ้าเมือง
ไม่ต้องมากพิธี เจ้าลัทธิหวงฝากบอกอะไร
เจ้าลัทธิบอกว่าให้ท่านวางใจได้ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมขอรับ
ดี คงเหนื่อยสินะกลับไปพักผ่อนเถอะ
ขอบคุณขอรับ
เฉินกง ไม่ยอมฟังคำสั่งข้าจริงๆ
แผนดี ปลอมเป็นตงอูเข้ารุกรานหลี่เหยียนถือโอกาสส่งเสบียงไปยังเจียงโจวจูกัวเลี่ยนก็จะเหลือแค่เสบียงชุดแรกเสบียงของชุดนี้พอให้ทัพสู่อยู่ได้1 เดือน แผนตัดกำลัง จูหลงผู้นี้ ทำได้ไม่เลว
ขอเพียงหวงอี้ลงมือทางเหนือของด่านสานกวานเสบียงกองทัพสำหรับเดือนนี้อาจจะส่งไม่ถึงกองทัพก็ได้
บัดนี้เฉินกงกุมอำนาจส่วนใหญ่ของหน่วยข่าวกรองแล้ว หลี่เหยียนยังถูกยึดอำนาจ แผนการชิงผิงนี้เป็นไปได้ดีเกินคาดมาก
อย่างไรก็ประมาทไม่ได้
ขอรับ
มา รีบส่งข่าวให้ห่าวเจ้าให้เขาคุ้มกันเฉินชาง1 เดือนภายใน1 เดือนหากเฉินชางพ่ายแพ้ให้เขาหิ้วหัวกลับมาผ่าน1 เดือนไปแล้วความรับผิดชอบทั้งหมดข้ากลัวหายจะรับไว้เอง
รับคำสั่ง
สู่ฮั่นหนานเจิ้ง
ข้าคิดมาทั้งคืนแล้ว คิดทบทวนเรื่องสื่อจือไปมา น่าสงสัยจริงๆ
หัวหน้าศิลป์ที่ด่านตรวจเมืองซีเซียงปรากฏร่องรอยหวงอี้
แน่ใจหรือว่าเป็นลัทธิห้าเซียน
ขอรับนายกองที่เฝ้าด่านเห็นพวกหวงอี้ด้วยตาตนเอง
หวงอี้โจมตีด่านซีเซียงยามนี้ต้องการอะไรกันแน่
หลังจากพวกมันผ่าเข้ามาได้ก็ยกทัพไปยังเมืองซีเซียง
รายงานหัวหน้าเฉินหรือยัง
หลังจากหัวหน้าเฉินได้รับรายงานก็รีบไปเมืองซีเซียงทันทีขอรับ
ได้ ข้าเข้าใจแล้วไป
สู่ฮั่นภายในด่านซีเซียง ได้พบหัวหน้าเฉินสักที คิดว่าจะไม่มาซะแล้ว
ทำไม แม่ทัพกลัวหาย ไม่เชื่อใจข้าอย่างนั้นหรือ
ใช้ธนูอาบยาพิษนี่ยิงสินสีซะ เขาไม่มีทางรอดไปได้แน่
ตกลง ใบรับรองความภักดีล่ะ
หัวหน้าเฉินอย่ากังวลไปเลย สินสีถูกสังหารให้ตายที่นี่ทุกอย่างก็โยนความผิดให้ลัทธิห้าเซียนของข้าได้
อ๋อ
มานั่นแล้ว
เยอะ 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 เยอะ
ขึ้นอยู่กับหัวหน้าเฉินแล้ว
เขาเป็นน้องชายร่วมสาบานท่านมีความรักให้ตีเย่ออย่างลึกซึ้ง ไม่มีทางเสแสร้งจะมีความลับอื่นได้อย่างไร
ข้าก็ไม่รู้ ข้าแค่รู้สึกว่า นับวันข้ายิ่งไม่รู้จักเขา
เรื่องถึงขั้นนี้แล้ว อย่าคิดมากเลย ตัดสินใจเถอะ
มีศัตรูหัวหน้าศิลป์ หัวหน้าศิลป์
ซื้อจือฝีมือยอดเยี่ยม ฆ่าให้หมด อย่าให้รอดสักคน
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
เฮ้ย
มาเลยเฮ้ย
รีบไป
ล้อมไว้ล้อมไว้
รีบไปเร็ว
มาสิมานี่นะ ไป เฮ้ย
ไป ไป ไป
นี่นะ
ไป
เฮ้ย เลยนี่ ตามไปเร็ว หยุดนะ หยุด หยุดนะ นี่นะ เฮ้ย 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 ตอนนี้เร็วตอนนี้ ช่วยกันหน่อยเร็ว
หัวหน้าศิลป์ วันที่ต้องตายเพื่อชาติมาถึงแล้ว ข้าฝังท่านไม่ได้ หัวหน้าศิลป์ ท่านจงอยู่พงไพร เพื่อไม่ให้พวกมันลบหลู่ศพท่านได้
นี่แน่ นี่แน่ เสร็จละเสร็จละเฮ้ย เรียบร้อย
หน่วยข่าวกรองสู่ฮั่นหนานเจิ้ง
เราทำการค้นหาซ้ำๆตามคำให้การของเผยซี่ แต่กลับไม่พบ เซี่ยวเหอ หัวหน้าเฉิน
แล้วเผยซี่บอกไหมว่าเซี่ยวเหอไปนอกเมืองเซงซีทำไม
บอกว่าตอนนั้นได้รับรายงานด่วนว่าใกล้กับด่านตรวจซีเซียงพบร่องรอยของหวงอี้ เสี่ยวเหอเลยสรุปว่าการที่หวงอี้ปรากฏตัวในยามนี้เกี่ยวกับการตายของเกาถังปิ่งและเรื่องการจับกุมหัวหน้าเฟิง ดังนั้นเขาจึงรีบออกเดินทางเพื่อไปตรวจสอบ
ข้าก็ได้รับรายงานนี้ด้วย ข้าจึงเดินทางไปก่อน การยกทัพขึ้นเหนือ งานของหน่วยข่าวกรองล้นมือ แต่ไม่ได้ให้กองสันติบาลทำคดีนี้ แล้วเซี่ยวเหอ เหตุใดไม่ยอมรายงาน ขออนุญาตก่อน
เรื่องนี้ข้าก็ถามเผยซี่แล้วเขาบอกว่าเขาเองก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเสี่ยวเหอคิดอะไรอยู่ เขาเองก็ไม่กล้าถาม
ทางด้านเผยซี่เป็นยังไงบ้าง
บาดเจ็บสาหัสแต่ว่า ยังรักษาชีวิตไว้ได้
ช่วงนี้ในหน่วยเกิดเรื่องติดต่อกัน หัวหน้าอิน สถานการณ์ในตอนนี้ท่านคิดเห็นอย่างไร
ความคิดของข้าคงไม่สำคัญหรอก
บัดนี้ข้าจนปัญญาจริงๆ ขอให้หัวหน้าอิน ช่วยชี้แนะด้วย
ที่ว่า หัวหน้าเฟิงเป็นสายลับเว้ย ข้าเชื่อไม่ลงจริงๆ
ฮะ มีเหตุผลอะไรเหรอ
หน่วยข่าวกรองหัวหน้าเฟิงสร้างขึ้นมาเองกับมือ เขาไม่มีทางทำเรื่องที่ทำร้ายหน่วยข่าวกรองเด็ดขาด
<laughs> แล้วเซี่ยวเหอล่ะ เซี่ยวเหอออกไปนอกเมืองซีเซียงแปลกๆเช่นนี้เรื่องนี้ ท่านคิดเห็นยังไง
ตามความคิดข้า นอกจากหงอี้ที่ปรากฏตัวอย่างกระทันหันเซี่ยวเหอรีบไปที่ซีเซียงอย่างรีบเร่งต้องมีเรื่องแอบแฝงแน่นอน
ดูเหมือนว่าหัวหน้าอินจะรู้จักเซี่ยวเหอเป็นอย่างดี
แม้ว่า ข้ามักไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรื่องที่เซี่ยวเหอทำ แต่ข้าคิดว่า พรสวรรค์และความฉลาดของเขาน่ะใช้ได้ดีทีเดียว อ๋อ จริงสิ ตอนที่ข้าไปเยี่ยมเผยซี่ข้ารู้สึกได้ว่าเผยซี่ มีเรื่องไม่อยากจะบอกข้า
ได้ ข้ารู้ว่าต้องทำยังไง ขอบคุณหัวหน้าอินตามนี้ก่อนแล้วกัน
หากมีเรื่องอะไรสั่งมาได้เลยนะครับ
ขอบคุณ
จวนหลี่เหยียนสู่ฮั่นหนานเจิ้ง
พวกเจ้าเข้าใจแล้วใช่ไหม
ขอรับ
ออกไปได้แล้ว
ขอรับ
มหาเสนาโจมตีเฉินซางมานานแล้วทัพใหญ่ยังติดอยู่ที่เฉินซางเกรงว่าภายใน10 วันนี้ ถึงท่านยังไม่ลงมือ มหาเสนาก็อาจจะถอยแล้ว
เจ้าดูถูกเขาไปแล้ว เอ้ยมหาเสนาคนนี้ ติดตามอดีตฮ่องเต้ มาจากหนานหยาง ไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆ
เฉาเว่ยมีแม่ทัพอย่างซือหม่าอี้เฉาเจินและกัวไห่ มหาเสนาคิดจะยึดเมืองฉางอันไม่ง่ายเช่นปากพูด
จูเก๋อคงหมิงไม่คิดจะให้ช้างอันเปรียบเบือ เขาเพียงแค่ต้องการเทียนสุยหรือว่าสร้างกุย หนึ่งในสองกลับคืนมาเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ ทันทีที่ข่าวดีถูกกลับมายังเฉิงตูเหล่าขุนนางพูดโน้มน้าวฟาบาจะต้องลังเลอีกครั้ง แล้วจะยัง สนับสนุนข้าหลี่เหยียนเหมือนเดิมหรือไม่
น่าเสียดายฟาบาทไม่กระหายพิชิตใต้ล่ะไม่เหมือนเช่นอดีตฮ่องเต้เลย
บังอาจ ทว่า ทุกสิ่งย่อมมีสองด้านสิ่งที่เจ้าพูดเมื่อครู่ ใช่ว่าจะไม่ใช่ทางป้องกันตนเอง อย่าเอาความหวังไปฝากไว้กับเรื่องที่ไม่แน่นอน ทุกอย่างมันจะมารายหายไป ไร้ข้อยกเว้น
ท่านแม่ทัพหัวหน้าเฉินโดยข่าวกรองขอพบขอรับ
เชิญไปที่ห้องโถง
ขอรับ
สุย จะมัวล่าช้าไม่ได้รีบกลับไปที่เขาติ่งจินรอฟังคำสั่งข้า
รับคำสั่ง
รีบไป
ท่านรักษาตัวด้วย
อาจารย์
ที่หน่วยข่าวกรองไปยังไงบ้าง
เตรียมพร้อมแล้วขอรับ สร้างช่องทางการสื่อสารกับเฉาเว่ยแล้วกัวหายจะส่งทหารชั้นยอดปลอมตัวมานอกด่านสันกวานรอฟังคำสั่ง
ดีมากสามารถขจัดภาระของเฟิงอิงได้เร็วเพียงนี้มันไม่ง่ายเลยนะ
การตัดสินใจของอาจารย์เกี่ยวกับชะตากรรมของสู่ฮั่น ข้าไม่กล้าละเลย
เกิดเรื่องกับเศร้าจริงทำให้ข้าผิดหวังนักนึกไม่ถือว่าเขาทำงานในสงครามเรื่องสายลับมาทั้งชีวิตกลับมาพลาดท่าซะง่ายๆ
กองสันติบาล แอบสืบอย่างลับๆข้าเองก็ถูกปิดหูปิดตาด้วย
สินสี่ก็เป็นคนมีความสามารถ น่าเสียดายที่ให้เขาทำงานข้าไม่ได้ เกิดเรื่องกับเขา เป็นฝีมือของเจ้าสินะ
อาจารย์ เซี่ยวเหอถูกจ้องคดีจูหลงไม่ยอมปล่อย การตายของเกาถังปิ่งทำให้เขาตื่นตัว เรื่องหัวหน้าเฟิงถูกจับพิสูจน์ได้เห็นแล้วข้ากลัวว่าเขาจะสืบสวนต่อ จนทำให้อาจารย์พลาดการใหญ่ดังนั้นข้าจึงไม่มีทางเลือก ถึงลงมือเช่นนี้
เจ้ากับสินสี่ แล้วกันดุจพี่น้อง สามารถตัดสินใจทำสิ่งนี้ให้ข้าได้ มันไม่ง่ายเลยนะ ซูจือ คิดจะทำการใหญ่ จะต้องทำในสิ่งที่ไม่ธรรมดา ชีวิตของลูกผู้ชาย สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดมันคือความรักกับคำว่าคุณธรรม หากผ่านไปไม่ได้ จะต้องลำบากแสนสาหัส
ศิษย์เชื่อคำสอนของอาจารย์
ข้าได้สั่งให้หูจงกลับไปที่เขาติ้งจิน ที่ด่านซ่านกวานเตรียมการไปถึงไหนแล้ว
ขอเพียง10 วัน
ได้หลังจาก10 วันแล้วเขาจะสั่งให้หมาใต้กับหูจงส่งเสบียงชุดแรกไปให้มหาเสนา
อาจารย์วางใจได้เสบียงชุดนี้ ข้าจะไม่ยอมให้มันส่งถึงมหาเสนา
ดีทันทีที่จิงโจเคลื่อนไหวไม่ว่าแพ้หรือชนะแล้วจะไม่หันหลังกลับ
เมื่อข่าวการรุกรานของตงอูเผยแพร่ออกไป มหาเสนาจะต้องเผชิญศึกทั้งสองด้านไม่อาจดูแลได้ทั่วถึงถึงยามนั้นขอเพียงท่านส่งสัญญาณมาหยุดเว่ยขวางอูจัดการความวุ่นวายแม้ในยามนั้น มหาเสนามีพวกพ้องในราชสำนักมากก็ไม่อาจปิดผลงานยิ่งใหญ่ของท่านได้
แผนการเป็นเช่นนี้ ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วว่าจะนำไปใช้อย่างไร
อาจารย์ เฉินกงจะต้องทำให้ดีที่สุดแม้ตายก็ไม่หวั่น
ดี
นี่ที่ไหนแกเป็นใครจับข้ามาขังไว้ทำไมฮะแกเป็นใคร จับข้ามาขังไว้ทำไม กลับมา บ้า
ด้านเซี่ยวเหอเป็นยังไงบ้าง
ยังมีสติดี ฟื้นตัวได้ไม่เลว
ต้องเติมน้ำให้เขาทุกวันด้วย
เติมให้แล้ว ทำตามใบสั่งยาจากหมอ บาดแผลน่าจะหายเร็วๆนี้
ข่าวนี้ ข้าจะปล่อยให้รั่วไหลไม่ได้
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ